อามานะครับทีม A นะครับจะเป็นทีมแรกที่เล่นเกมนะครับโดยน้องคริสพิรวัตรคือคนแรก
ครับ
คิดว่านานไหมน้อง
นาทีสองนาทีก็แตกกันนะ
ไวนะ ลมดีไวมาก
ใช่ลมดี
มาดูกันนะครับว่าใครจะแตกไวสุดนะวันนี้นะนะครับคริสทำไม่ได้นะน้อง
ได้ครับ
ไป โหแรง โอ้ยโอ้ยโอ้ไว
โอ้เห็นอะไรไหมครับแค่เริ่มไม่กี่วิคริสก็เป่าลูกนี้แตกไปแล้วนะครับโอ้ยไวเกิน
เฮ้ย หยุดเวลา ไวมาก
อันนี้คือเกมแล้วเหรอ
เกม
ดูเหมือนคำอวดอ้างสรรพคุณลมปราณของคริสจะเป็นจริงอย่างที่เจ้าตัวบอกจริงๆเลยครับแม่ก็เล่นเป่าลูกโป่งสองลูกแตกแทบมองไม่ทันเลยเลยครับแบบนี้แหละถึงจะสมราคาคุย
ไวมากคุณคิดแล้ว
ไวมากครับปอดผมแข็งแรงว่ายน้ำแต่เด็ก
เออ
อ๋อเออว่าคิดเป็นนักว่ายน้ำด้วยนี่ว่า
แต่ว่าคุณกัน
เก่งมาก
คุณดีใจมากเลยที่ที่คิดทำไปอ่ะดีใจมาก
ดีใจ
ไปขอบคุณเขาขอบคุณเขา
ทีมต่อไปคือทีม B นะครับ
ครับ
First man มากส่งอ้ายมาเล่นก่อนเป็นคนแรก
ไม่ถามด้วยนะไอ้ไปก่อนเลย
Lady first อ่า Lady first
Lady first
Lady first Lady first Lady first
Lady first
เมื่อกี้คลิปเขาบอกแล้วว่าเทคนิคก็คือลมเดียวให้แตก
โอ้โห ไม่ไหวอ่ะปอด ไม่แข็งแรง
พี่ว่าหนูทำได้
แค่ช้างช้างช้างก็ยังแบ่งสองลมเลย ไม่ไหวอ่ะ
ไอ้ตั้งใจนะน้อง
ครับ
สู้ๆนะครับ
ครับ
ไป
ฮึบนะอ้ายมีพลังเท่าไหร่ใส่มาให้หมดเด้อ
เฮ้ยมันยากมันยาก
เปลี่ยนเดียว
เปลี่ยนข้างกันเปลี่ยนข้างกัน
ลมเดียวเปลี่ยนข้างไหม
มาแล้ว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 
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไอ้อีกนิดเดียวไอ้อีกนิดเดียว
เฮ้ยมันไม่โดนเข็มอ่ะ
อีกนิดเดียว
มันจะโดนแล้วอยู่ข้างบน
อีกนิดเดียว
เอามือเอามือเอามือผลักให้หน่อยเอามือ
ตอนแรกก็อาจจะติดขัดเล็กน้อยเลยครับแต่พอได้จังหวะเครื่องติดก็ทำลูกโป่งแตกได้ไม่ยากเลยครับ
เอามาไอ้อันหนึ่งไอ้ไอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไอ้สู้ต่อไป
แม่ท่าทางไอ้จะแย่แล้วละครับเอาสูดหายใจลึก
ไม่เป็นไรหนู
แล้วพี่คิดทำได้ไงวะ
ได้ไงวะ
ใช่เต็งก็เป่าลูกโป่งไม่ได้เคยไปเป่าในเซฟเฮาส์ก็เป็นอย่างเงี้ย
มาแล้วมาแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ถือไม่เป็นไรเอามาช่วยถือกันมา
ช่วยถือ
เอามา
ก่อนอันเนี้ยจะตดก่อน
ๆเฮ้ยใจเย็นใจเย็นนะไอ้
ไม่น่าเชื่อว่าจะออกมาจากน้องอ้าย
หนึ่งสองสาม
เป่าจนตด
หลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาช่วยตอนนี้ก็ยังไม่เป็นผลเลยครับ
เขาปวดตดเปล่า ที่ว่าปวดตดเอางี้หนูตดก่อนแล้วค่อยไปเป่า เอาไหม
เอามาเอาใจช่วยอ้ายกันในพลังลมเฮือกนี้กันครับ
เฮ้ยมาแล้ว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 
ไปไปไป
โดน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 เป่าเลยเป่าเลยลมลมโดนแล้ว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 
โอเค
สาวน้อยร่างเล็กกับการที่ต้องมาใช้พลังปอดทุลักทุเลแต่ก็พอประคองไปได้เลยครับกว่าจะเป่าลูกแรกแต่ก็เล่นเอาเหงื่อตกอยู่เหมือนกันเลยครับพอมาถึงลูกที่สองหลังจากที่โดนดูดพลังจนแทบไม่เหลือนะครับจึงยิ่งทำให้ไม่มีแรงเป่าไปอีกโอ้ยน่าสงสารกว่าจะทำสำเร็จเนี่ยเพื่อนๆคอยลุ้นจนตัวโก่งเลยเลยครับเรื่องเป่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่เรื่องเต้นเนี่ยอ้ายสู้ตาย
ยากเหรอน้องอ้ายมันยากเหรอ
ยากมาก
คือเข้าใจพี่ทำไม่ได้เหมือนกันเพราะพี่เข้าใจพี่รู้
ยากมาก
แต่คริสทำมันดูง่าย
ใช่คิดทำดู smooth as silk ดู
สมมุติอะไรนะ
แล้วทำไมพอไอ้ทำมันยากหรือว่าเอาเอาตามจริงหรือว่าหนูแบบว่ามีลมป่ะ
ปกติไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วไงแต่ว่าก็ไม่คิดว่าจะจะยากขนาดเนี้ย
จริงๆมันยากเลยใช่ไหม
ไม่ไม่การเป่าลูกโป่งอะมันยากตอนอันแรก
ตอนเริ่ม
มันจะบรึกไม่ได้ถ้าต่อจากนั้นได้คือได้แต่ผมมันจะทำบรึกตอนแรกไม่ได้
ลมแรก
ใช่ลมแรกไม่ได้ใช่
ลมแรก